เดี๋ยวผมเริ่มเป็นข้อๆเลยแล้วกัน ก่อนอื่นจะอธิบายคำว่าหนังตากระตุกนะ มันก็คือการที่กล้ามเนื้อที่บริเวณรอบดวงตามีการดื่มกาแฟ แล้วทำให้หนังตากระตุก จริงไหมจริงไหมครับจริงไหมครับจริงไหม ดื่มกาแฟแล้วทำให้หนังตากระตุกจริงๆถ้าทางการแพทย์เคยมีปัญหาเกี่ยวกับหนังตากระตุกกันบ้างไหมครับกระตุกเบาๆตุ๊บๆบางคนก็เชื่อว่าเป็นทางด้านซ้ายขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมครับเราจะเจอเรื่องร้ายๆถ้ามันกระตุกทางด้านขวาแล้วก็จะเจอเรื่องที่ดีถ้ากระตุกทางด้านซ้ายแต่จริงๆแล้วทราบไหมครับว่าปัญหาของหนังตากระตุกเนี่ยมันเกิดจากอะไร วันนี้ผมจะมาสอนว่าหนังตากระตุกเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วเราจะมีวิธีการดูแลอย่างไรไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์นี้รวมไปถึงว่าการกระตุกที่ผิดปกติควรจะต้องไปพบแพทย์เมื่อไหร่แล้วก็มีวิธีการดูแลตัวเองแบบง่ายๆด้วยตัวเองวิธีการนวดนะเดี๋ยวจะสอนให้ครับก่อนอื่นช่วยเช็คสัญญาณหน่อยครับว่าชมจากที่ไหนสัญญาณชัดไหมนะครับตอนนี้เราไลฟ์ด้วย แพลตฟอร์มของ OBS สัญญาณอาจจะต้องปรับกันนิดนึงนะครับ พอได้ไหมพอได้ไหมเตรียมคอนเทนต์มาเยอะมากเลยนะฮะเนี่ยพอดีผมไปเจอในโลกออนไลน์เขาบอกว่าหนังตากระตุกเนี่ยเกิดจากโน่นนี่นั่นนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยก็ได้ทำการไปค้นคว้ามาให้แล้วเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังนะครับอาการหนังตากระตุกจริงๆผมก็เป็นนะเป็นบ่อยมากเลยนะครับยิ่งคนสมัยเนี้ยเขาบอกว่าจะเป็นเยอะขึ้นด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใช้จอคอมเยอะนะฮะอันนึงที่น่าสนใจก็คือมันมีเกี่ยวกับการใช้จอคอมหรือว่าการเล่นมือถือเยอะพวกนี้ก็จะทำให้หนังตากระตุกด้วยนะครับเดี๋ยวผมเริ่มเป็นข้อๆเลยแล้วกัน ก่อนอื่นจะอธิบายคำว่าหนังตากระตุกนะมันก็คือการที่กล้ามเนื้อที่บริเวณรอบดวงตามีการกระตุกเบาๆเบาๆเพราะว่ามีการระคายเคืองเกิดขึ้นนะครับผมมี8ข้อด้วยกันที่เกี่ยวข้องนะ ปัญหาที่กล้ามเนื้อมันกระตุกแบบนี้เพราะอะไร จริงๆกล้ามเนื้อรอบดวงตาก็เหมือนกล้ามเนื้อ ทุกส่วนของร่างกายครับมันเกิดจากการที่กล้ามเนื้อมันล้า กล้ามเนื้อล้านะกล้ามเนื้อล้าเช่นสมมุติว่าเราเดินเยอะๆเราก็มีอาการกระตุกที่บริเวณน่องหรือบางครั้งเป็นตะคริวเลยนะมันเป็นระบบการเขาเรียกว่าการตอบสนองทางระบบประสาทอัตโนมัตินะครับซึ่ง ร่างกายมันจะแสดงออกมาในลักษณะนั้นตาเราถ้าเราไปจ้องอะไรนานๆเกินไปหรือว่าไปเพ่งหรือพักผ่อนน้อยเนี่ยมันจะทำให้อาการล้าของดวงตาเกิดขึ้นแล้วก็จะรู้สึกว่ามันกระตุกตุ๊บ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 แบบเนี้ยอยู่ตลอดเวลานะครับพวกนี้นะฮะก็มาถึงข้อแรกเลยพักผ่อนน้อยครับคนที่พักใครที่พักผ่อนน้อยนอนไม่เพียงพอเนี่ยปัญหา การกระตุกเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากนะครับเกิดขึ้นเยอะมากแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนนะบางคนแบบทนทานหรือว่ามี เป็นมานานแล้วชินแล้วพวกนี้ก็อาจจะ ไม่กระตุกมากแต่ถ้าใครที่แบบพักผ่อนน้อยขึ้นมาช่วงนั้นอาจจะมีอาการพวกนี้ขึ้นมาได้นะครับในข้อแรก ผมไม่เห็น feedback เลยอะ เดี๋ยววันนี้ผมอยู่คนเดียวด้วยขออนุญาตเช็คสัญญาณด้วยตัวเองไปนะ พอได้ไหมโอเคสัญญาณชัดนะครับ สวัสดีทุกท่านครับมาดูกันต่อไปมาดูข้อ2เขาบอกว่า ดื่มกาแฟ แล้วทำให้หนังตากระตุก จริงไหมจริงไหมครับจริงไหมครับจริงไหม ดื่มกาแฟแล้วทำให้หนังตากระตุกจริงๆถ้าทางการแพทย์เขาจะต้องทำการศึกษาครับก็ต้องไปดูว่าคนดื่มกาแฟเยอะๆเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ดื่มกาแฟนะหนังตากระตุกมันเฉลี่ยแตกต่างกันไหมเขาบอกว่ามันยังไม่ชัดเจนนะจริงๆแล้วยังไม่มีข้อสรุปชัดเจนเลยดังนั้นหลักๆก็ยังเป็นเรื่องของการพักผ่อนไม่เพียงพออยู่ดีเราอาจจะไปดื่มกาแฟแล้วนอนน้อยหรือเปล่าพวกนี้ก็ไม่แน่นะครับก็จะมีหลายทฤษฎีเวลาที่เราไปดูงานวิจัย นะรวมไปถึงอีกอันหนึ่งครับความเครียดผมลืมบอกความเครียดจะทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอเพราะอะไรผมเคยแบบ เครียดมากๆแล้วนอนไม่หลับใครเป็นบ้างเครียดแล้วนอนไม่หลับพวกนี้ถ้าเผื่อเราเครียดมากเรานอนไม่หลับเราก็จะพักผ่อนไม่เพียงพอโอกาสที่พอตื่นขึ้นมาแล้วจะมีอาการหนังตากระตุกตุ๊บๆอย่างเงี้ย ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับอีกอันนึงครับอีกข้อนึงครับข้อ3แล้วนะครับการสูบบุหรี่ครับ หลายๆท่าน คิดว่าการสูบบุหรี่จะทำให้หนังตากระตุกไหมครับ จริงๆถ้าโดยตรงไปตรงมามันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันยังไม่ได้สรุปชัดเจนว่าการสูบบุหรี่จะทำให้หนังตากระตุกนะแต่การสูบบุหรี่จะทำให้เกิดโรคโรคหนึ่งเขาเรียกว่าโรคตาแห้ง น้ำในตาน้อยนี่แหละน้ำตามันไหลน้อยพอตาแห้งเกิดการระคายเคืองได้ง่ายพอเกิดการระคายเคืองได้ง่ายก็ ดวงตาเปลือกตาเราก็อาจจะทำการตอบสนองในการกระตุกขึ้นมาได้ดังนั้นการสูบบุหรี่ก็อาจจะทำให้ตาแห้งและทำให้เกิดการกระตุกได้ โอเคไหมครับแต่ไม่ได้ตรงไปตรงมาว่าสูบบุหรี่แล้วจะต้อง ไอ้นั่นเลยนะหนังตากระตุกนะครับแต่ว่าถ้าสูบมากๆแล้วการตอบสนองเนี่ย มีการแตกต่างกันเนาะแต่ละคนบางคนทนได้บางคนทนได้มากทนได้น้อยเหมือนกันดื่มกาแฟเหมือนกันแหละครับบางคนแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนทนได้มากบางคนทนได้น้อยพวกนี้ก็จะมีการตอบสนองที่แตกต่างกันโอเคนะครับต่อมาอีกอันนึงแสงจ้าจ้องแสงจ้าๆนี่เลยผมดูกำลังดูที่ มือถือหรือดูที่ iPad อย่างเงี้ย การที่เราจ้อง คอมนานๆหรือจ้องแสงจ้านานๆพวกนี้ก็จะทำให้เกิดอาการตากระตุกได้เหมือนกันครับเพราะว่ากล้ามเนื้อดวงตามันล้าพวกนี้ก็จะเกิดได้นะครับ โรคอีกโรคหนึ่งที่เจอได้เยอะเลยก็คือตาแห้งตาโดนลมพวกนี้เป็นได้หมดเลยนะครับเป็นได้หมดเลยเพราะว่ามันอาจจะทำให้ดวงตาเราแห้งแล้วกล้ามเนื้อตาก็จะล้าเพราะว่าคอยที่จะพยายามกระพริบตาเพื่อจะให้น้ำตามันไหลพวกนี้ก็จะช่วย ทำให้ ไม่ใช่ช่วยทำให้จะทำให้เกิดอาการหนังตากระตุกได้อีกอันนึงก็คือเรื่องของภูมิแพ้ภูมิแพ้ที่ทำให้มีการระคายเคืองของดวงตา พวกนี้อาจจะมีผลทำให้เกิดหนังตากระตุกได้เหมือนกันครับอีกส่วนหนึ่งนะครับหลายๆคน เล่า สงสัยกันว่าการขาดสารอาหารบางอย่างทำให้หนังตากระตุกอันนี้ยังไม่ได้สรุปไม่มีข้อสรุปชัดเจนนะครับจากที่ไปรีวิวมาเนี่ยคือเขาไม่ได้บอกว่าขาดสารอาหารบางตัวตัวนั้นตัวนี้แล้วจะทำให้หนังตากระตุกหรือว่าต้องกินสารอาหารตัวนั้นตัวนี้เพื่อจะให้หนังตามันไม่กระตุกนะยังไม่มีข้อสรุปดังนั้นยังไม่แน่ชัดนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องรอพัฒนาไปในอนาคตเนาะแต่ว่าณตอนนี้คือยังไม่แน่ชัดสุดท้ายเรื่องยาจริงๆการกินยาการทานยาก็จะมีผลทำให้หนังตากระตุกได้เหมือนกันนะในยาบางตัวเช่นยาแก้แพ้ หรือยาความดันบางตัวนะซึ่งตัวนี้ถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับพอทานไปเยอะๆเริ่มมีอาการหนังตากระตุกเราก็แนะนำให้ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรได้แต่ทีเนี้ยเราก็มาดูวิธีการจัดการกับโรคนี้ด้วยนะวิธีการจัดการก็จัดการง่ายมากครับอย่างแรกเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะครับอย่าจ้องแสงนานนะครับอย่าทำงานเครียดมากพวกนี้ก็จะลดอาการทางตากระตุกด้วยนะครับอีกอันนึงจริงๆแล้วตัวสำคัญที่เราจะต้องรู้ตัวเลยนะก็คือเรื่องของ การที่หนังตากระตุกพร้อมกับมุมปากกระตุกเช่นกระตุกที่ดวงสมมติหางตาซ้ายแล้วก็ ปากข้างซ้ายมันกระตุกด้วยเนี่ย เราต้องระมัดระวังตรงนี้เราต้องระมัดระวังตรงนี้เราต้องไปหาคุณหมอนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหากับเส้นประสาทที่มาจากสมองที่มาเลี้ยงที่บริเวณดวงตาได้นะครับ ดังนั้นเร่งด่วนนะใครที่กระตุกพร้อมกัน2อันนะตากับปากพร้อมกันนะกระตุกตาด้วยกระตุกปากด้วยพวกนี้ไปหาคุณหมอก่อนเลยเพราะว่าเราอาจจะมีปัญหาเรื่องของเส้นประสาทที่มาเลี้ยงนะครับตัวนี้ต้องรีบทานยาด้วยนะถ้าใครที่ไม่ไปทานยาอาจจะเกิดโรคบางโรคเช่น bell palsy จริงๆผมว่าจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ bell palsy ให้นะครับ bell palsy หมายถึงโรคอัมพาตใบหน้านะตอนนี้จริงๆผมเป็น bell palsy อยู่ช่วงหนึ่งนะครับอยู่ประมาณสัก2อาทิตย์ตอนนี้ recovery ดีขึ้นเยอะแล้วเห็นความต่างไหม จริงๆมีเป็นอัมพาตใบหน้าด้วยนะครับช่วงที่นอนโรงพยาบาลเพราะว่าอัดยาเยอะแล้วก็พักผ่อนน้อย มาเลยเบลเกิดขึ้นเลยเดี๋ยวไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของอัมพาตใบหน้าแต่วันนี้มาเล่าเรื่องหนังตากระตุกก่อนนะอย่าลืมว่าถ้าเผื่อมีหนังตากระตุกพร้อมกับมุมปากกระตุกเนี่ยให้ไปพบแพทย์นะครับเร่งด่วนนะอันนี้แต่ถ้าเผื่อว่า กระตุกแล้ว ไม่หายสักทีนะกระตุกบางคนกระตุกมาเป็นอาทิตย์บางคนกระตุกมาเป็นเดือนอย่างเงี้ยผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องไปพบคุณหมอด้วยนะครับเพื่อทำการตรวจประเมินเพิ่มขึ้นนะครับโอเคไหมทีนี้นอกเหนือจากการพักนอนพักหรือว่าเลิกจ้องคอมแล้วถ้ามันกระตุกเนี่ยเราจะทำยังไงวิธีการไม่ยากเลยใช้มือนะผมจะสอนวิธีการนวดใช้มือเรานวดที่บริเวณคิ้วหรือบริเวณที่กระตุกเบาๆนะครับ นวดแบบนี้นะ ส่วนใหญ่กระตุกเขาจะกระตุกที่คิ้วเพราะว่ากล้ามเนื้อมันจะอยู่ที่คิ้ว แล้วก็นวดรอบๆสัก 3-5 รอบก็พอแค่นี้นะครับ ข้างเดียวนี่แหละ โอเคไหมครับแล้วก็รอบดวงตาเนี่ยถ้ามันมีการกระตุกที่เปลือกตามองเห็นไหมเปลือกตานะเราก็กดแต่อย่ากดลูกตานะอย่ากดลูกตานะครับใช้มือนะลูบที่บริเวณเปลือกตาเบาๆ 3-5 รอบก็พอแล้วนะ ฮะ 3-5 รอบก็พอละ โอเคไหมแล้วก็ใต้เปลือกตาอีกแบบนี้นะครับลักษณะคล้ายๆการกระตุ้นของ bell palsy เลยนะเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการฝึกกระตุ้น bell palsy มีใครเคยเป็นไหมครับโรคอัมพาตใบหน้า ไหนขอเสียงหน่อยใครที่ดูอยู่เดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์นะ อ่ะประมาณนี้นะ 3-5 รอบแค่นี้อาการมันก็จะดีขึ้นแล้วแล้วก็อาจจะใช้น้ำอุ่นเนาะผ้าชุบน้ำอุ่นประคบที่ดวงตาสัก5นาที10นาทีพวกนี้ก็จะลดอาการกระตุกได้ดีขึ้นสุดท้ายนอนพักนะครับก็จะหายละพวกนี้เดี๋ยวอีกวันหนึ่งเราก็จะดีขึ้นละนอนให้ได้8ชั่วโมง นอนให้ได้8ชั่วโมง โอเคประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ แนะนำเข้ามาได้ใน inbox ใน Facebook Fanpage ที่เรากำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับในคอมเมนต์นะไม่ใช่ inbox ถ้าอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพก็ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage นะครับหรือ Line ของเรานะ Line @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ส่วนถ้าใครอยากจะรักษานะครับทางกายภาพบำบัดโทรมาได้ที่เบอร์ 0853699977 ครับ 0853699977 แล้วก็ มีบริการเป็น telemedicine ด้วยนะก็คือเป็นวิดีโอคอลนะครับสามารถนัดหมายกับนักกายภาพของเราได้ที่เบอร์เดียวกันเลยครับหรือจะทักเข้ามาใน Facebook Fanpage หรือ Line ก็ได้ถ้าอยากจะปรึกษากับนักกายภาพของคลินิกของเรานะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะให้ไปรักษาที่บ้านนะในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับเรามีบริการแล้วนะครับ inbox เข้ามาเดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลให้โอเคเดี๋ยวมาดูคำถามกันมีคำถามไหมครับ หนังตากระตุกใครเป็นบ้างนะ เดี๋ยววันต่อไปผมจะสอนเรื่อง bell palsy ถ้ามีคน บอกว่าตัวเองเป็น bell palsy bell palsy คืออัมพาตใบหน้า มีคำถามไหมครับ มีไหมมีไหมเดี๋ยวขอดูหน่อย พอดีดูในนี้มันดูไม่ได้ดูได้แต่หน้าตัวเอง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็ เข้ามา ดูคลิปของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ มาดูคำถามกันหน่อยตากระตุกบ่อยมากโดยเฉพาะตาขวาล่างอย่างนี้ครับนวดที่ดวงตาเนาะตาขวาล่างก็ข้างนี้ใช่ไหมข้างขวา ใช้มือนะ อย่าไปลูบที่ลูกตาเนาะมันจะทำให้ลูกตาระคายเคืองได้เลยนะครับดังนั้นลูบที่ใต้ฐานเปลือกตานะเอาแค่ เราจับตรงนี้มันจะเป็นกระดูกเป็นกระดูกเลื่อนขึ้นมามันจะเป็นกล้ามเนื้อนิดนึงแต่ตัวนี้คือกล้ามเนื้อนะทำหน้าที่ในการปิดตาเราหลับตาปีอย่างเงี้ยก็ได้ครับหลับตาปีแล้วเราก็ค่อยๆลูบ เบาๆ เหมือนนวดถุงใต้ตานะประมาณนั้นประมาณนั้นโอเคไหมนะครับ ประมาณนี้นะลองเอาไปใช้กันดูผมยังไม่เห็นคำถาม ควรรักษาแบบไหนก็ต้องตรวจประเมินก่อนเนาะอย่างที่บอกว่าถ้าเผื่อเราเป็นแบบเนี่ยตอนนี้ผมกำลังเป็นตาซ้ายนะตรงเนี้ยผมกระตุกเมื่อกี้ผมก็นวดไปแล้วรู้สึกมันก็คลายหลังจากนวดแล้วมันคลายทันทีเลยแต่ว่าพอสักพักถ้าเราไม่ได้พักผ่อนเรามาจ้องแสงเนี่ยแสงโคมไฟส่องหน้าส่องเข้ามาตานี่แทบจะบอดเลย <laughs> ตอนนี้ก็คือมันก็ยิ่งทำให้เราล้านะครับยิ่งทำงานนานเกิน8ชั่วโมงแล้วก็ล้าแหละนะครับจริงๆเราควรจะไม่ทำประมาณนั้นบางประเทศเขาทำงานกันแค่5ชั่วโมงเองนะครับ โอเค โรคตึงคุณลูกเจี๊ยบบอกโรคตึงคอบ่านวดไฟฟ้ากระตุ้นฝังเข็มก็ไม่หายจริงๆเราต้องไปแก้ที่ตัวต้นเหตุเรานะต้นเหตุของเรามาจากการ ทำงานหรือเปล่าหรือว่ามาจากการนั่งทำงานเป็นเวลานานหรือว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงหรือเปล่าลองไปดูพิจารณา2ตัวนี้ด้วยครับถ้าเราไม่แก้ที่ต้นเหตุมันเราจะมารักษาคอยแต่ไปทำกายภาพเพื่อจะทำให้กล้ามเนื้อคลายกินยาฝังเข็มมันก็คือรักษาปลายเหตุละรักษาต้นเหตุคือทำกายภาพที่ต้นเหตุออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะคุณลูกเจี๊ยบ โอเค ประมาณนี้เนาะผมไล่ดูแล้วมันไม่ค่อยเจอ อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไรแนะนำกันเข้ามานะครับเดี๋ยว จะมาไลฟ์ให้ฟังอีกคราวหน้าพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับและเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.